Sapa Cougar เสือดำซาปา ว่ากันว่าเจ้าตัวนี้เดินเงียบอยู่ในตะวันออกเฉียงเหนือของนิวออสติน ไม่มีใครเคยได้ยินเสียงมัน แต่มีหลายคนได้ยินเสียงตัวเองกรีดก่อนโดนมันงับ มันมีขนสีดำล้วนจนเหมือนเงาในรูปภาพฆ่าสัตว์เลี้ยงมาแล้วนับไม่ถ้วน จนชาวบ้านไม่กล้าออกไปเก็บไข่ ชื่อเสียงของมันโหดระดับหมาในซอยยังเดินอ้อม มันหายากจนกลายเป็นเป้าหมายของนักล่าเถื่อน ร่องรอยของมันเริ่มต้นที่ฟาร์มของลุงจรที่มีม้าและวัวล้มตายกันเกลื่อนคอกระเนระนาด รอยเท้าของมันพาผมไปยังแคมป์ของพวกพรานอีกครั้ง ไม่ไกลห่างจากแคมป์ร้าง ผมได้ยินเสียงคนโหวกเวกโวยวายและศพของพรานที่นอนนิ่งสนิทอยู่ ห่างไปประมาณ 2 ไมล์ตะวันตกเฉียงเหนือออกไป ผมเจอเข้ากับกลุ่มพรานผิดกฎหมาย ผมทำการจัดการให้หมดก่อนที่เขาจะสร้างความวุ่นวายในการตามล่าของผม ห่างไปไม่ไกลนัก ได้เจอกับโรงทำเหมืองเก่า ผมไม่ทันได้ตั้งหลัก มันก็กระโจนใส่ผมซะแล้ว เป็นปุ๋ยอีกรอบ ใช้พวกพรานเป็นตัวล่อ แล้วผมก็ยืนเล็งจากหลังคา มันช่างสะดวกสบายอะไรอย่างนี้ แต่ไอ้นี่มันฉลาด มันวิ่งออกจากระยะยิงของผม เพื่อให้ผมลงไปด้านล่าง เพื่อมันจะได้วิ่งย้อนกลับมา แต่มันก็ไม่ทันยาสลบออกฤทธิ์เสียก่อน ทีนี้ก็ได้ตัวอย่างมันเรียบร้อยแล้ว